โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับช่อง Red KP นะครับ วันนี้ก็นะครับจะมา อธิบายนะครับเกี่ยวกับ ตัวพรบ มาตรฐานทางจริยธรรมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ ภาพรวมนะครับของพรบตัวนี้นะครับ จะมีการ ประกาศนะครับราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ และนะครับใช้ บังคับนะครับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็คือประกาศเนี่ยวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ แต่วันที่จะบังคับนะครับจะเป็นวันถัดจากประกาศนะครับ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในรัชกาลที่ สิบ นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นพรบที่ออกนะครับในช่วงของรสิบนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะ มีการประกาศในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ โอเค แล้วพรบตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสอง มาตรานะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ น้อยแต่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ในแต่ละมาตรานะครับ มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสอง มาตรานะครับ สาม หมวดนะครับ หนึ่ง บทเฉพาะกาล และก็พรบตัวนี้นะครับ ต้อง บัญญัติขึ้นนะครับ ตามคำแนะนำและยินยอมนะครับ ของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ทำหน้าที่รัฐสภา อันนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นในช่วงของ รัฐบาลนะครับที่ มีการรัฐประหารนะครับ จะขึ้นอยู่กับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ แต่ถ้าเป็น เอ่อ เป็นรัฐบาลนะครับที่ ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ ก็จะ บัญญัติขึ้นนะครับ โดยคำแนะนำยินยอมของรัฐสภานะครับ ต่อมานะครับ ผู้รับสนองนะครับ พระบรมราชโองการก็คือ พลเอกประยุทธ์นะครับ จันทร์โอชานะครับ ซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ ในหน้านี้นะครับ ในหน้านี้ถ้าจะเน้นๆนะครับ ก็คือ อ่า เวลาเราอ่านพรบเราก็ควรจะรู้สโคปมันนะครับ สโคปนะครับ ก็คือมีอยู่ ยี่สิบสอง มาตรานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ อ่า บัญญัติขึ้นนะครับ โดยคำแนะนำและยินยอมของ สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ส่วนวันบังคับใช้นะครับถ้าใคร อยากจำก็ ก็ถือว่าได้นะครับ วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับวันบังคับใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะ ปัจจุบันก็จะไม่ออกสอบแล้วนะครับเกี่ยวกับ การถามวันบังคับใช้นะครับ แต่การบัญญัตินะครับคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยก็ อาจจะนะครับอาจจะออกข้อสอบได้นะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เวลาเราอ่านเนี่ย เราจะอ่านเลยไปนะครับโดยที่ไม่ได้จำในจุดนี้นะครับ โอเคต่อมานะครับ เรามาดูเหตุผลนะครับ เหตุผลในการประกาศใช้นะครับของพรบมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ในวรรคที่หนึ่งนะครับก็คืออ้างอิงจาก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ในมาตราสามสิบหกวรรคสามนะครับบัญญัติให้นะครับรัฐ พึงนะครับจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม ในวรรคที่หนึ่งนะครับจำแค่ อ้างอิงจากรัฐธรรมนูญนะครับแห่งราชอาณาจักรไทยก็พอนะครับ ต่อมานะครับในวรรคที่สองนะครับก็คือเพื่อให้ หน่วยงานของรัฐนะครับใช้เป็นหลักนะครับ ในการกำหนดประมวลจริยธรรมนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ ก็เน้นย้ำนะครับประมวลจริยธรรมนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับซึ่งนะครับต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐาน ทางจริยธรรมดังกล่าวนะครับ ก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับจะต้อง จัดทำประมวลจริยธรรมนะครับในแต่ละหน่วยงานเนี่ยต้องทำขึ้นมา แต่จะต้องอ้างอิงจากพรบฉบับนี้นะครับซึ่งจะต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานนั่นเองนะครับ แล้วก็ในวรรคที่สามนะครับก็เพื่อให้การจัดทำประมวลจริยธรรมนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีมาตรฐานเดียวกันนะ ก็คืออ้างอิงจากพรบตัวนี้นะครับจะต้องมีมาตรฐานเดียวกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับเหตุผลต่อมาก็คือ สมควรนะครับสมควรที่จะมีกฎหมายนะว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรม ของหน่วยงานของรัฐนะครับ เพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ เน้นย้ำนะครับก็คือจะต้องเป็นหลักนะ เป็นหลักสำหรับใครนะครับก็คือเป็นหลัก สำหรับการปฏิบัติตนนะครับของเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่จะต้องยึดหลัก จริยธรรมด้วยนะครับในการทำงาน ต่อมานะครับ มีหลักเกณฑ์นะครับการจัดทำประมวลจริยธรรมแล้วก็ กระบวนการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็คือนอกจากเราจะจัดทำประมวลนะครับ ประมวลจริยธรรมแล้วนะครับ เราจะต้องมีกระบวนการนะครับที่จะต้องรักษาสิ่งที่เราจะทำขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาแล้วนะครับก็ ไม่มีใครทำตามประมาณนี้นะครับเราจะต้องมีการทำตามเพื่อรักษา จริยธรรมเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะต้องมีมาตรการกลไกนะครับ ที่มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อ เสริมสร้างนะครับให้มีการปฏิบัติตาม การที่เราจะให้ใครปฏิบัติตามนะครับพวกมาตรการกลไกก็อาจจะต้องมีรางวัล มีรางวัลให้ข้าราชการนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการ ปฏิบัตินะครับเป็นคนดีนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับขอเริ่มที่มาตราที่สามนะครับ มาตราที่สามจะเป็นนิยามต่างๆนะครับที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจในพรบตัวนี้นะครับ หนึ่งนะครับก็คือ หน่วยงานของรัฐนะครับหน่วยงานของรัฐนะครับหมายความว่า กระทรวงทบวงกรมนะอันนี้จำง่ายนะครับอันนี้จำง่าย ส่วนราชการนะครับที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม นะครับ ราชการส่วนท้องถิ่นนะ รวมหมดนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาคือ รัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็ องค์การมหาชนนะครับหรือหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ ในฝ่ายบริหารนะ ก็จะเห็นว่านะครับกระทรวงทบวงกรมที่พวกเรา จำกันได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามามีท้องถิ่นนะครับมี พวกรัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็ องค์การมหาชนนั่นเอง คราวนี้นะครับ มีคำเขียนอธิบายเพิ่มเติมก็คือนะครับ แต่ไม่หมายความรวมถึงนะครับ แปลเป็นภาษาง่ายคือ มันไม่ได้มีความหมาย ในคำว่าหน่วยงานของรัฐก็คือ หน่วยงานธุรการนะครับของรัฐสภาอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็องค์กรอิสระนะครับ ศาลนะครับและ องค์กรอัยการนะ ก็ที่เกี่ยวกับด้านกฎหมายนะครับจะไม่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐนะครับ แล้วก็มีธุรการอีกอันหนึ่งนะ ก็ตัวนี้นะครับมันก็จะมีอยู่สี่ สี่องค์กรพอดีนะครับที่ไม่รวม ในความหมายของพรบตัวนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับก็คือ ธุรการนะครับหน่วยงานธุรการของรัฐสภานะ และก็องค์กรอิสระนะครับศาลนะครับแล้วก็ องค์กรอัยการนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหมายความว่าข้าราชการพนักงานนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับไฮไลท์ไว้ก็คือ ลูกจ้างนะครับอันนี้คือรวมอยู่ใน ความหมายคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นนะครับในหน่วยงานของรัฐ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีอยู่สาม สามคำนะครับก็คือคำแรกก็คือข้าราชการนะครับ คำที่สองก็คือพนักงานแล้วก็คำที่สามคือลูกจ้างนะครับ ถ้าข้อสอบจะหลอกก็ เราก็ลองจินตนาการดูว่าเขาจะหลอกคำศัพท์ไหนขึ้นมานะครับแต่ เราจำสามตัวนี้ไปก่อนนะครับง่ายๆนะครับข้าราชการพนักงานแล้วก็ลูกจ้างนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับกรรมการนะครับหมายความว่ากรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับยังไม่หมดนะครับตัว ความหมายนะครับนิยามของคำว่า องค์กรกลางนะครับบริหารงานบุคคล ในพรบตัวนี้นะครับก็จะหมายถึงนะครับอันแรกนะครับ คณะกรรมการ ข้าราชการพลเรือนนะครับก็คือคณะกรรมการกพนะครับ อันที่สองนะครับก็คือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ในสถาบันอุดมศึกษานะครับ สามก็คือครูนะครับและบุคลากรทางการศึกษาสี่ตำรวจนะครับ แล้วก็ ห้านะครับก็คือคณะกรรมการกลางนะครับ บริหารงานบุคคล ของเจ้าหน้าที่ของรัฐในฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือ คณะกรรมการ มาตรฐานนะครับ การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ความหมายของ องค์กรกลางนะครับบริหารงานบุคคลเนี่ย จะสามารถนะครับ แยกได้เป็นคณะกรรมการเยอะมากนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราจะออกข้อสอบก็ ชิวๆเลยนะครับเราสามารถออกได้ง่ายๆเลยก็คือ ข้อใดไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับองค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะครับมันจะต้องถามข้อใดไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับถ้าจะถาม นะ เราก็จะเห็นว่า ในส่วนนี้นะครับจะไม่มีทหารนะครับหรือว่าฝ่าย กลาโหมนั่นเองนะครับ ก็ถ้าจะโดนหลอกก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือ พวกกลาโหมนะครับสภากลาโหมพวกนี้นะครับหรือว่า ข้าราชการของทหารนะครับ โอเคต่อมานะครับ มาตราที่สี่นะครับ ก็คือให้นายกรัฐมนตรีนะครับรักษาการนะครับตามพรบตัวนี้ เรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ ในการบริหารดังนั้นก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ เป็นผู้ที่จะต้องรักษาการนะครับตามพรบตัวนี้นั่นเอง คราวนี้เราก็มาเริ่มนะครับในหมวดที่หนึ่งนะครับ หมวดที่หนึ่งก็คือมาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรม ส่วนตัวคิดว่าในหมวดนี้แหละครับที่จะออกข้อสอบเยอะที่สุดนะครับ เพราะมันมาหมวดที่หนึ่งครับก็น่าจะสำคัญที่สุดนะครับ ก็จะเริ่มจากมาตราที่ห้านะครับไปจนถึงมาตราที่เจ็ดนะครับ โอเคมาตราที่ห้านะครับ มาตราที่ห้านะครับก็จะพูดถึงมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับมาตราที่ห้าเนี่ยจะ พูดถึงนะครับมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับก็คือ หลักเกณฑ์นะครับการประพฤติปฏิบัตินะครับอย่างมีคุณธรรม ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับมาตรฐานนะคราวนี้มันจะลิงก์กับคำว่าหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์ของใครก็คือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัตินะครับของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งนะครับจะมีอยู่เจ็ดข้อเนี่ยไอ้เจ็ดข้อเนี้ยนะครับ ข้อสอบก็จะ วกไปวนมานะครับ เหมือนขึ้นชกก็เนี่ยข้อสอบเดิมๆนะครับ ในส่วนนี้แหละนะครับก็ข้อใดไม่ถูกต้องนะประมาณนี้นะครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ซึ่งนะครับเรามาถึงจุดนี้นะครับมาตรฐานทางจริยธรรมเราจำก่อนเลยนะครับ เลขเจ็ดนะครับ มีอยู่เจ็ดข้อนะครับเรามาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเราจะต้อง ยึดมั่นนะครับในสถาบันหลักของประเทศนะครับ อันได้แก่นะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ และนะครับอันนี้มีเพิ่มเข้ามานะครับก็คือ การปกครองนะครับในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ นะ อันนี้เราต้องยึดมั่นเลยนะครับใน สามสิ่งนี้นะครับ ถ้าใครจะเป็นข้าราชการนะครับจะต้องยึดมั่นข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองนะครับต้องซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีจิตสำนึกที่ดีและ รับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ ยึดมั่นซื่อสัตย์นะครับ ข้อที่สามกล้านะครับ กล้าตัดสินใจนะครับและกระทำในสิ่งที่ ถูกต้องชอบธรรมนะครับ ต่อมานะครับ ในข้อที่สี่นะครับก็คือคิดถึงนะครับคิดถึง ประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ไม่ได้คิดถึงเธอนะครับ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับ และมีจิตสาธารณะ ข้อที่ห้านะครับจะต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับ การทำงานก็วันๆทำอะไรบ้างนะครับ มีการสรุปงานนะครับมีการส่งนะครับเพื่อขอเลื่อน ตำแหน่งประมาณนี้นะครับคุณจะต้องมีผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับและข้อที่หกนะครับ ปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัตินะครับพอเจอคนจนแล้วไม่ช่วยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ และข้อที่เจ็ดนะครับมีการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการนะ พอเรามาดูทั้งเจ็ดข้อนะครับเราจะรู้สึกว่า อืม มันจะจะเรียกว่าจำง่ายก็ง่ายนะครับจำไม่ได้ก็ใช่นะครับมันมีอยู่ เจ็ดข้อซึ่งมันเป็นสิ่งที่นะครับสิ่งที่เป็นในทางที่บวกนะครับซึ่ง บางทีเราอาจจะเดาถูกก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ เพราะทุกอย่างจะเป็นด้านบวกหมดนะครับเรามาย้ำอีกทีนึงนะครับ ข้อแรกนะครับยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับระบอบประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ สองซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ สามกล้าตัดสินใจนะครับและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมนะ ข้อที่สี่ก็ประโยชน์ส่วนรวมนะครับข้อที่ห้าเป็น ผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับข้อที่หก ก็ไม่เลือกปฏิบัตินะครับปฏิบัติอย่างเป็นธรรมแล้วก็ข้อที่เจ็ดเป็นตัวอย่างที่ดีนะ นะครับ เจ็ดข้อนี้นะครับเราไปท่องจำให้ดีนะครับเพราะ ออกแน่นอนนะครับ แต่จะออกมารูปแบบไหนเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ออกแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่สอบกพภาคกใช่ไหมครับหรือว่าสอบภาคขของหน่วยงานต่างๆนะครับ เอาละนะครับต่อมานะครับก็คือ เอ่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมนะครับจากเจ็ดข้อที่ผ่านมานะครับก็คือ มาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ตามวรรคที่หนึ่งนะครับก็คือทั้งเจ็ดข้อนี้นะครับ ให้ใช้เป็นหลักสำคัญนะครับในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐนะครับ ที่จะกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตน ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเกี่ยวกับ สภาพคุณงามความดีนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องยึดถือนะครับสำหรับการปฏิบัติงานการตัดสินความถูกผิดนะครับการปฏิบัติ ที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ ตลอดจนการดำรงตนนะครับในการกระทำความดี และละเว้นความชั่วนะครับ ก็คือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับจะต้องยึดเอาเจ็ดข้อนี้นะครับ ไปทำประมวลจริยธรรมของตนเองนะครับ อาจจะเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับจากเจ็ดเป็นสิบก็แล้วแต่นะครับแต่ ห้ามต่ำกว่าเจ็ดนะครับ ซึ่งจะต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับเน้นย้ำถึง การตัดสินความถูกผิดนะครับ การทำความดีและเว้นความชั่วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกี้นะครับมาตราที่ห้านะครับมาตรานั้นก็น่าจะสำคัญที่สุดนะครับ ต่อมามาตราที่หกนะครับก็คือ ให้องค์กรกลางนะครับบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐนะครับ มีหน้าที่จะทำประมวลจริยธรรม สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เราจะเห็นคำว่า องค์กรกลางบริหารงานบุคคลใช่ไหมครับเราก็ต้องกลับไปดูว่าในนิยาม ที่มีทั้งคณะกรรมการกพลเอ่อไม่ใช่คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาประมาณนั้นนะครับ ก็คือคณะกรรมการ ที่อยู่ในนิยามนั้นนะครับจะต้องมาจัดทำนะครับมาจัดทำประมวลจริยธรรม สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบนั่นเองนะครับ แล้วก็ในกรณีนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่ง ไม่มีองค์กรกลางนะ ก็จะแปลกๆนะครับไม่มีองค์กรกลางก็ จะต้องนะครับให้องค์กรต่อไปนี้นะครับเป็นผู้จัดทำ อ่า ใครจะเป็นผู้จัดทำครับในกรณีที่ ไม่มีองค์กรกลางก็จะมีอยู่สี่องค์กรนะครับ หนึ่งนะครับก็คือคณะรัฐมนตรีอ่า คณะรัฐมนตรีนะครับก็จะต้องคู่กับ ข้าราชการการเมืองนั่นเองนะครับ สองนะครับสภากลาโหม นะ สภากลาโหมนะครับก็จะสำหรับข้าราชการทหารและ ข้าราชการพลเรือนกลาโหมนะครับ อันนี้ต้องดอกจันนะครับก็คือในกรณีที่ไม่มีองค์กรกลางนะครับ นะ เน้นย้ำอีกทีนะครับข้อหนึ่งก็คือคณะรัฐมนตรีสองสภากลาโหมนะครับแล้วก็ สามนะครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งรัฐวิสาหกิจนะครับจะต้องสำหรับผู้บริหารและก็พนักงานนะครับ แล้วก็สี่นะครับก็คือ คณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมองค์กรมหาชน อ่าขออภัยครับองค์การมหาชนนะครับ สำหรับผู้บริหารเช่นกันนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับและ ผู้ปฏิบัติงานขององค์การมหาชนนะครับ อ่าสรุปก็จะมีอยู่สี่องค์กรนะครับ ในกรณีที่ไม่มีองค์กรกลางนะครับหนึ่งคณะรัฐมนตรีนะครับ สองสภากลาโหม สามนะครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจแล้วก็สี่ คณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมองค์การมหาชนนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะนำมาเล่นได้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่สี่ข้อพอดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นการอธิบายเพิ่มเติมก็คือในกรณีที่นะครับ มีปัญหานะครับว่า องค์กรใดเป็นผู้จัดทำนะครับประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทใดนะครับก็คือสมมุติว่า มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วกันนะครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ กมจ.นะครับ เป็นผู้มีอำนาจนะ จะเห็นได้ว่านะครับพรบตัวนี้นะครับถ้าอ่านตามมาตรานะครับเราจะงงเลยนะครับเอ๊ะอยู่ดีนะครับเจอตัวย่อ กมจ.นะครับก็คือคณะกรรมการมาตรฐานจริยธรรมนั่นแหละครับ <coughs> พอเราอ่านมาเราเจอเอ๊ะอ้าวเจอตัวย่อได้ไงนะครับ อ่าเน้นย้ำนะครับกมจ.เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอยู่มาตราหลังๆนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าคืออะไรนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ โอเคต่อมานะครับเมื่อกี้นะครับถ้ามีปัญหาก็ให้กมจ.เป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยนะครับ ต่อมานะครับถ้าหน่วยงานของรัฐนะครับ อาจจัดทำ ข้อกำหนดจริยธรรม เพื่อใช้บังคับนะครับเพิ่มเติม ให้เหมาะสมแก่ภารกิจ ก็ได้นะ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับคือ เราจะเอามากกว่าเจ็ดข้อนะครับในมาตราที่ห้าก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ การจัดทำประมวลจริยธรรมนะครับและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐนะครับ ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กมจ.กำหนดตามมาตราสิบสี่นะจะเห็นได้ว่า เราเพิ่งอ่านถึงมาตราหกนะครับแล้วก็ ในพรบตรงนี้ก็บอกว่าให้ไปอ่าน มาตราที่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราค่อย ไปอธิบายเพิ่มเติมนะครับในมาตราที่สิบสี่นะครับเพราะว่าเพิ่งถึงมาตราหกเองนะครับ ต่อมาครับในมาตราที่เจ็ดนะครับ เพื่อให้การจัดทำนะครับประมวลจริยธรรมในภาครัฐมีมาตรฐานนะครับในระดับเดียวกันนะครับ ในการจัดทำประมวลจริยธรรมขององค์กรกลางนะครับบริหารงานบุคคลของศาลนะครับหรือ องค์กรอัยการนะครับหรือว่าหน่วยงานธุรการของรัฐสภาและองค์กรอิสระ ก็ให้นำมาตรฐานนะครับตามมาตราห้าไปใช้ นะ ก็มาตราเจ็ดเนี่ยเขียนนะครับเพื่อครอบคลุมนะครับไปถึง ศาลนะครับหนึ่งนะหนึ่งก็คือศาลนะครับ หรือว่าองค์กรอัยการนะครับแล้วก็หน่วยงานธุรการของรัฐสภาแล้วก็องค์กรอิสระเนี่ย สี่ สี่ชุดเนี้ยนะครับ ยังไงนะครับยังไงก็ต้องนำมาตรฐาน ของมาตราที่ห้าไปใช้นะครับในการทำประมวลจริยธรรมของตนเองนะครับ ใจความของมาตราที่เจ็ดประมาณนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีก็คือ คุณจะต้องนำมาตราที่ห้าไปใช้นั่นแหละครับศาลไม่ว่าจะเป็นศาลหรือว่าองค์กรอัยการนะครับหน่วยงานธุรการของรัฐสภาแล้วก็ องค์กรอิสระนะครับ โอเคครับใน อี พี แรกนะครับก็ขออนุญาตจบที่ มาตราที่เจ็ดนะครับเดี๋ยว ก็จะมาต่อนะครับในมาตราที่แปดมาตราต่อไปนะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะมี บางข้อนะครับที่ ออกข้อสอบบ้างนะครับก็เน้นย้ำก็คือมาตราที่ห้านะครับ เพื่อนๆก็ไปท่องจำนะครับ ทั้งเจ็ดข้อครับ ทั้งเจ็ดข้อนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดนะครับ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ